เมียฝรั่งหลอกขายฝันผัวนะคะ ให้ขายบ้านขายช่องที่เมืองนอก แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองไทย สุดท้ายแล้ว ฝรั่งไม่เหลืออะไรเลย เป็นเรื่องราวของน้องท่านหนึ่งนะคะ ส่งเข้ามาเล่าให้ป้าแก้วฟัง เธอบอกว่า เธอแต่งงานย้ายไปอยู่ต่างประเทศได้ 5 ปีนะคะ ในช่วง 5 ปี เธอก็มีงานทำนะคะ แล้วทีนี้สามีก็เกษียณพอดี ก็เลยตกลงกันว่า โอเค สามีเกษียณก็ย้ายไปอยู่เมืองไทย ขายบ้านขายช่องขายสมบัติขายทุกอย่างนะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองไทย ตอนแรกสามีไม่เห็นด้วย เพราะเขา ไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ไปทำอะไร บ้านช่องที่เมืองไทยก็ไม่มีนะคะ เขาบอกว่าไม่เป็นไร ไปซื้อบ้านนะคะ ให้น้องชายหรือพี่ชายฉันนะคะ ดาวน์บ้านให้ คือไม่ต้องดาวน์ก็ได้ ให้เป็นชื่อเขา แล้วเราก็ผ่อนทุกปี เราก็อยู่บ้านหลังนี้นะคะ หลังจากนั้นสามีก็บอกโอเค ดีกว่าเช่านะคะ เพราะว่าเช่าก็ ส่งประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ย้ายไปอยู่ เสร็จแล้วนะคะ ได้ไปอยู่ 5 ปี ฝรั่งก็พยายามที่จะผ่อนให้ครบนะคะ ในบ้านซื้อบ้านอยู่ที่ราคา 3 ล้านบาทนะคะ ก็ผ่อน 5 ปีจนครบ หลังจากได้บ้านครบแล้ว เรื่องของเรื่องนะคะ ก็คือ พี่ชายกับน้องชายไม่โอนบ้านกลับมาเป็นชื่อเขานะคะ ซึ่งป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะ ในการ ซื้อบ้าน เป็น2ชื่อเนี่ย มันซื้อแบบไหนอย่างไรนะคะ หรือน้องเขาเล่าไม่ละเอียดก็ไม่รู้ แล้วทีนี้ เขาไม่โอนกลับให้ สามีก็บอกทำไมเขาไม่โอนบ้านให้เรานู่นนี่นั่น เธอก็บอกไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่โอนบ้านให้ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าจะให้โอนบ้านต้องจ่ายเงินให้เขาล้านหนึ่ง ซึ่งเธอเสียใจมากนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ญาติเมียบอกว่าเขาเอาบ้านไปเข้าหลังจากที่ผ่อนหมดแล้วนะคะ เอาบ้านไปจำนองอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้บ้านคืนก็ไปผ่อนเอาสิ ก็ไปถอนเอามาสิ ล้านกว่าบาทนะคะ ซึ่ง เธอกับสามีเสียใจมาก ถามว่าเงินจากการที่ขายบ้านที่เมืองนอก แล้วก็มาอยู่เมืองไทย มันไม่เยอะเหรอ ก็ไม่เยอะนะคะ เธอบอกว่าสามีเธอไม่รวย ก็ไม่เยอะ หลังจากที่โดน ญาติพี่น้องโกงเงินแบบนี้แล้ว ซึ่งพ่อแม่ก็ตายหมดนะ เธอก็เสียใจมาก สามีก็ต่อว่าเธอนะคะ ต่อว่านู่นนี่นั่น สามีกินเงินเกษียณ สามีขอหย่าเลยนะคะ หลังจากที่สามีหย่าแล้ว เขาก็ไปเช่า ที่พักอยู่ที่พัทยา แล้วเขาก็ ไม่มีเมียเป็นตัวเป็นตนเลย ถามว่าทำไมเธอรู้ เพราะว่าเธอก็ตามข่าวสามีอยู่นะคะ บางครั้งเธอก็ขอไปเยี่ยมเขา คือเขาบอกว่าโอเคเราอย่ามามีความสัมพันธ์แบบผัวเมียกันเลย คือมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า มันจะได้ไม่นู่นนี่นั่นกันนะคะ ซึ่งในทุกครั้งที่เธอมาหาก็ไม่ได้มีอะไรกันนะคะเขา ห้องที่เขาคอนโดที่เขาเช่าอยู่ มันมี2ห้องนอน เธอก็ มาหาเขาเธอกับเขาไม่ได้มีลูกด้วยกัน เธอบอกว่าเป็นเรื่องอะไรที่เสียใจมาก เพราะว่าทุกครั้งที่คุยกัน สามีก็จะบอกว่าเธอหลอกขายฝันฉันมาอยู่เมืองไทย เพื่อที่จะเอาเงินฉันทรัพย์สมบัติฉันทั้งหมดที่ฉันสร้างมาตลอดชีวิตฉันให้ญาติพี่น้องคุณหมดนะคะน้องบอกว่าน้องเสียใจมาก น้องก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไง เพราะว่า ก็พี่น้องตัวเอง แล้วก็ไปฟ้องอะไรคืนก็ไม่ได้นะคะเธอบอกว่าตอนเนี้ย เธอพยายามที่จะผ่อนนะคะผ่อนบ้านให้หมดให้เป็นไทยกับตัวเอง แล้วเธอจะ ขายคืนให้กับอดีตสามีของเธอ <sighs> ป้าแก้วฟังแล้วก็ ไม่มีความคิดเห็นนะคะก็หลายคนก็เจอมาหลากหลายรูปแบบนะคะ <sighs> นะคะแล้วคุณล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ